หลังจากที่เราเช็ค ตัวนี้นะครับ ว่าตัวนี้เสียแล้วนะใช่ไหมครับ ทีนี้ก็จะมาเปลี่ยนกันนะครับ ก็ ผมคลายตัวนี้รอละ ที่ว่าน็อตข้างล่างเป็นเบอร์แปดเลยนะ ข้างบนเป็นตัวเสียบอย่างนี้นะครับ แล้วก็เราก็ปลดออกมานะครับ อันนี้มันก็จะดัน ดันออกเหมือนพวกเวฟร้อยแต่ดันออกด้านหน้านี้นะครับ ดันออกมาฝั่งนี้ เหมือนกันหมด แต่มันอยู่คนละข้างเฉยๆ ตัวที่ว่าสวิตช์ที่ว่านี่คือ ตัวนี้นะครับ ตัวในนี่ครับ เนี่ยมันมันสึกหรอมันเสื่อมตามเวลาอันตัวส่วนตัวเนี้ยเป็นสวิตช์ไฟเบรกเบิกมาแล้วชื่อว่าอันนี้นะครับ รหัสนี้เลยครับ ชุดสวิตช์ อินอะไรเนี่ย อินฮิบิเตอร์ของ zoomer x นะครับ ใช้รหัส เค สอง ศูนย์ สาม ห้า สาม สี่ ห้า เค สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เบิกจากศูนย์มานะครับ ก็ต่อไปก็จะ ถอดตัวนี้ออกนะครับ ผมต้อง อัปเดตกันอีกที ขอถอดก่อนน็อตสามตัวหนึ่งสองสามแล้วก็ ปลดปลดสายออกมา แล้วก็ออกด้านนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูกันต่อ แล้วออกก็ปลดสายคู่นี้นะครับ แล้วก็สอดมานี้ ตามสายรูตามรูนี่เลย ปึ๊บ ก็จะมาทางนี้นะครับ ตอนดันออกนี่ให้ ให้เอา ไอ้เหล็กแหลมๆนะครับ ตะปูหรือว่า อะไรก็ได้ปลายไขควงเจียแหลมๆดันออกแต่ผมเอา หัวซี่นี่นะครับ งัดเข้าใต้รูนี้ งัดเข้ารูนี้แล้วก็ช่วยงัดช่วย แต่ว่ามันไม่ออกนะครับ ผมต้องเอาครีม ครีมบีบบีบตรงนี้ครีมเหลืองแล้วก็ดันมันออกมา ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เราก็จะเอาเส้นใหม่ใส่เข้าไป เดี๋ยวขอแกะเส้นใหม่ใส่นะครับ ใช่มันก็จะมีบากตรงนี้นะครับ บาก บากตรงนี้ มันไม่ค่อยเห็นเนาะ เห็นไหมครับ บากนี้ แล้วก็เข้าตรงนี้ ผมค่อยๆดึงนี้ไปก่อน ทำข้างซ้ายมันไม่ถนัดครับ นี่แล้วค่อยๆดึงไป ค่อยๆดันให้มันตรงบากแล้วก็ดันไปนะครับ โอ้ยขอตัวดันก่อน ตอนสอดก็อาจจะฝืดนิดๆนะครับ เอา เอาอะไรนะน้ำเอน้ำมันชโลมช่วยหน่อยก็ดีนะครับลืม แต่ผมไม่ได้ชโลม ผมค่อยๆเอาตัวทีเบอร์แปด ช่วงบล็อกมันค่อยๆเคาะเข้า มันก็เข้าได้นะครับ แล้วก็เดินสายเข้ามาแล้วก็มาต่อเข้าที่นี่เหมือนเดิมนะครับ ที่เหลือก็ test ติดได้เลย ผม test คงไม่ได้ เพราะว่าผมไม่มีมือ จับ แล้วก็ไม่มีคนจับให้นะครับ ก็ เอามาฝากกันแค่นี้นะครับ หากถูกใจช่วยกดติดตามกันหน่อยนะครับ สวัสดีครับ